ลูกเรียนอังกฤษมาเยอะแต่ไม่สามารถพูดอังกฤษได้ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่ส่งลูกเรียนภาษาอังกฤษมาเยอะจ้างอาจารย์ฝรั่งมาสอน หรือส่งลูกไปเรียนภาษาอังกฤษหลายที่ส่งเรียนมาก็ตั้งหลายปีแล้ว แต่ลูกไม่สามารถสื่อสารได้ คุณจะต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การเรียนก็คือการ input คือการนำภาษาอังกฤษเข้ามาใส่สมองเขา แต่การที่คนคนหนึ่งจะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ หรือจะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ มันจะต้องมีโอกาสให้เขา output หรือนำภาษาอังกฤษ ออกไปใช้งานค่ะ โรงเรียน EP หรือสถาบันสอนภาษาส่วนใหญ่เนี่ย มักจะมีชั่วโมงบินให้ลูกเราสื่อสารภาษาอังกฤษค่อนข้างน้อย บางที่เจอครูฝรั่งแค่อาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้น แล้วพอเขาออกจากนอกห้องเรียน เขาก็สื่อสารภาษาไทยกับเพื่อน แล้วพอเขากลับมาถึงบ้าน เขาก็พูดภาษาไทยกับคุณพ่อคุณแม่ ไม่มีบรรยากาศหรือไม่มีสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้เขาสื่อสารหรือพูดภาษาอังกฤษออกไป เมื่อเขาขาดโอกาส output ความรู้ภาษาอังกฤษที่เขาได้ มันก็เลยกลายเป็นความลืมค่ะ แล้วมันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันยังไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นกับชีวิตเขา เขาก็เลยไม่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้ลูกสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ คุณก็จะต้องสร้างเวทีให้เขา output มันออกมา คือนำภาษาอังกฤษออกมาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ พอเขามีชั่วโมงบินมากพอ เขาก็จะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เองค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ให้พิมพ์คอมเมนต์ว่าชอบมาเป็นกำลังใจให้ครูแม่ไก่หน่อย และถ้าใครมีปัญหาหรือคำถามอะไรสงสัยนะคะ สามารถสอบถามมาด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ครูแม่ไก่ด้วย และกดติดตามครูแม่ไก่ได้ทั้ง 3 ช่องทาง Facebook YouTube สร้างลูก2ภาษาได้ง่ายๆ สไตล์ครูแม่ไก่ กดติดตามครูแม่ไก่ใน TikTok ด้วยค่ะ ครูแม่ไก่สอนลูก2ภาษาแบบง่ายๆค่ะ และคลิปนี้ไก่ก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ พบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ